ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox ที่รับประกันการเติมไวทันใจ มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด มีบริการ gift item กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ สูงถึง rate สิบ อาทิเช่น map Blox Fruits King Legacy นอกจากนี้ยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพ map Blox Fruits และ King Legacy รวมไปถึงบริการรับฟาร์มหาของต่างๆ และยังมีหมวดของแต่งตัวสุดหล่อเท่ อาทิเช่น Roblox Code Toy Code Face Code และโค้ดสุ่มทุกซีรีส์แบบไม่ล็อกของ และสินค้าใหม่ที่เป็นโค้ดแบบสุ่มเลือกพร้อมของเล่นตามซีรีส์ก็มี อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แอดมินบริการดีตอบไวมาก หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะมาตีบอสแอดมินนะครับผมเพื่อปลดล็อกนะครับผมวาร์ปตัวนี้นะเพื่อให้ใช้งานได้นะครับผมก็พอดีเข้าเซิร์ฟมานะแล้วก็ได้ที่เสกบอสมาแบบงงๆนะครับผมได้จากการเก็บกล่องนะฮะจะมาทำคลิปนะครับผมแต่ได้เฉยเลยก็เดี๋ยวจะตีบอสแอดมินให้ดูแล้วกันเนาะก็ปกตินะครับผมถ้าเราไม่ตีบอสแอดมินมันก็จะเข้าไอตัวนี้ไม่ได้เนาะโอเค ก็เดี๋ยวจะซื้อฮาคิสีชมพูนะเพราะว่าฮาคิสีอื่นเขาเปิดกันหมดแล้วนะครับฮาคิสีชมพูนะครับอ่ะสามร้อยห้าสิบ Robux นะครับผมเพื่อทำการตีบอสแอดมินนะฮะก็ใจจริงๆก็อยากทำดาบนะครับผมอยากทำดาบเหมือนกันเนาะอ่ะเออนี่โอเคพร้อมแล้วนะครับผมพร้อมเสกแล้วพร้อมเสกแล้วเอ้าคนนี้ก็มีสีชมพูอ๋อคนนี้ rainbow อ๋อตกใจหมดเลยนะฮะโอ้ตอนนี้ก็มีเพื่อนช่วยตีอยู่สองคนนะครับมีเพื่อนช่วยตีอยู่สองคนไปเราไปเกาะกลางกันนะครับผมอ่ะโอเคครับผมมาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปปลดฮาคิสีชมพูนะครับ ตอนนี้ฮาคิสีแดงถูกเปิดแล้วนะครับฮาคิสีแดงถูกเปิดแล้ว ไม่รู้ใครมาเปิดไว้ แล้วก็ฮาคิสีขาวนะครับผม ก็อุ้ยตอนนี้มีสี่คนแล้วเหรอ อันนี้เซิร์ฟ วี พี ของพี่เองนะครับที่พี่แจกเมื่อวานนะฮาคิสีขาวก็ถูกเปิดแล้วนะครับ อ่ะ มาเหลือสีชมพูนะครับ พี่ไม่มี skill บินนะครับ เพราะว่าพี่ใช้ผลพระ พี่ก็เลยต้องกระโดดไปแบบนี้นะครับ ชึบ พุ่งขึ้นไป พุ่ง พุ่งอีก พุ่งอีก ฟิว ฟิว อ่ะ ทีนี้เราก็จะเปิดคนสุดท้ายสีชมพู เอ้า โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไป save จุดเกิดก่อนนะ เพราะว่าเขาเป็นทหารเรือกันหมดเลยนะครับ เขาเป็นทหารเรือกันหมดเลย ชึบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพี่เดสสเต็ปนะครับผม เดสสเต็ปเลเวลหนึ่ง เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะครับ ไป let's go เปิดแล้วนะครับผมบอสแอดมินนะฮะ จัดไป ลุย จริงๆเราต้องตายก่อนครั้งหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้เป็นพันธมิตรกับเขานะ โอ้ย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  เออ ไป ลุย หรือเราจะไปทำดาบดีนะ จึ๊บ จึ๊บ ลุย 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 อยู่ไหนเนี่ย เอาตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่เลือดเหลืองแล้วนะครับ จึ๊บ ตีเข้าไป ตีเข้าไป อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ย บอสมันหลุดออกนอกเหรอ บอสมันหลุดออกนอกป่ะ โอ้ ล้างสองแล้วนะครับ ตีเข้าไป ตีเข้าไป อุ้ย โอ้โห เจอคนนี้ใช้ผลโมจินะ อย่างรัวเลยอะ อุ้ย อ้าว ไปไหนละ หายไปไหนละ อยู่นี่ อยู่นอกท่านผู้ชม อยู่นอกนะครับ ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ครับ อยู่นอกนี่นะครับ ลาก ลากหนี ลากหนี โอ้ย โห เสียค่าหัวห้าพัน ไป ลุยต่อนะครับ ใกล้ละ ใกล้สำเร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะ ได้ mastery เท่าไหร่นะครับ จากการตีบอสแอดมิน เฮ้ย โอ้ ได้ mastery ไม่ขึ้น <laughs> mastery ไม่ขึ้นนะครับ แต่ level up นะครับผม ได้หมวก ได้หมวกมานะครับ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณที่มาร่วมช่วยตีนะครับ ได้หมวกมา ได้หมวกมา โอ้ อย่างเท่ อย่างเท่ โอ้ย หมวกนี้เพิ่มเลือดด้วยนะครับ อย่างเท่อะ โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะเข้าวาร์ปได้แล้วเนาะ เข้าวาร์ปได้แล้วนะครับ ถ้าเข้าได้ก็โอเค โอเค เรียบร้อย ถือว่าประสบความสำเร็จในภารกิจนี้นะครับ เมื่อกี้พี่เข้าไม่ได้นะ ตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะสะดวกสบายในการล่าบอสแล้วเนาะ โอเคท่านผู้ชม ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ตีบอสแอดมินนะครับ เพื่อปลดผนึกนะครับผมแท่นวาร์ปนะฮะ โอเค ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่รับชมมาจนจบด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.